คุณสมชายและคุณสมหญิงจับได้คร่าวครึ่งว่าพี่ไม้และลูกชายคนเดียวของพวกเขาน้องกิจอยู่บนเตียงด้วยกันและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อบ้านคลองสายในจังหวัดเชียงใหม่เป็นเช้าที่แสงแดดสดใสประมาณสิบโมงเมื่อคุณสมชายและคุณสมหญิงออกจากบ้านเพื่อไปทำงานตามปกติพวกเขาทั้งคู่แต่งตัวเรียบร้อยและยิ้มแย้มขณะเดินไปที่รถคุยกันเรื่องวันที่รออยู่ข้างหน้า น้องกิจลูกชายวัยสิบสี่ปีโบกมือลาจากห้องนั่งเล่นพี่หมายยืนอยู่ข้างๆเขาและโบกมือด้วยเธอทำงานกับครอบครัวนี้มาหกเดือนแล้วและเป็นที่รู้จักว่าเป็นคนใจดีพูดเสียงเบาและยิ้มแย้มเสมอ รถขับออกไปเกิดฝุ่นเล็กน้อยจากถนนดินในหมู่บ้านนกร้องเพลงบนต้นไม้และอากาศมีกลิ่นแสงแดดใหม่และดินสดชื่นภายในบ้านความเงียบกลับคืนมาน้องกิจนั่งบนโซฟาพร้อมแท็บเล็ตเล่นเกมแข่งรถผ่านอุโมงค์และภูเขาพี่มาหยิบแล็ปท็อปมานั่งบนเก้าอี้ใกล้หน้าต่างครัว สักพักหนึ่งทุกอย่างสงบสุขมีแต่เสียงนกเสียงฮัมของตู้เย็นและเสียงดนตรีจากเกมของน้องกิจแต่ทันใดนั้นสิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้นน้องกิจหยุดเกมเอนตัวไปข้างหลังและถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้าจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากแล็ปท็อปเสียงที่ไม่เหมือนการพูดหรือร้องเพลงปกติมันดังฟูและแปลกประหลาดเหมือนเสียงตะโกนแต่ไม่ใช่การตะโกนด้วยความโกรธมันต่างออกไป เขาหันหัวไปด้วยความอยากรู้ลึกๆในใจเขาถามตัวเองเสียงนั่นคืออะไรเขาลุกขึ้นและเดินเท้าเบาๆเข้าไปใกล้ที่พี่ไม้นั่งอยู่หน้าจอแล็ปท็อปเปิดกว้างและเธอกำลังดูบางอย่างอย่างตั้งใจตอนแรกเธอไม่ได้สังเกตเขาเลย น้องกิจยืนเงียบๆอยู่ข้างหลังเธอดวงตาของเขาค่อยๆเบิกกว้างร่างกายของเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆหัวใจเต้นเร็วขึ้นมือรู้สึกร้อนและหัวก้องงันราวกับมีผึ้งอยู่ข้างในบนหน้าจอมีผู้ชายและผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันทำให้เขาสับสนทำให้เขาอยากรู้ เขาโน้มตัวไปข้างหน้าและกระซิบว่าพี่ใหม่ครับผู้ชายคนนั้นทำอะไรกับผู้หญิงครับทำไมเธอถึงส่งเสียงแบบนั้นพี่ใหม่สะดุ้งเล็กน้อยเมื่อรู้ตัวว่าเขาอยู่ตรงนั้นจากนั้นเธอก็ปิดแล็ปท็อปอย่างรวดเร็วและยิ้มอย่างอ่อนโยนโอ้น้องกิจเธอพูดด้วยเสียงเบามันเป็นแค่เกมที่น่าสนใจมาก บางอย่างที่ผู้ใหญ่ทำเมื่อพวกเขาชอบกันจริงๆเธอมองเขาอย่างใกล้ชิดแล้วเพิ่มว่าเธออยากรู้ไหมว่าการเล่นเกมแบบนั้นรู้สึกยังไง มันสามารถทำให้คนมีความสุขได้ น้องกิจมองลงที่เท้าของตัวเองและพยักหน้าอย่างช้าๆครับพี่พี่ไม้ลุกขึ้นและจับมือเขามาเธอไปที่ห้องพี่ไปคุยกันที่นั่นจะดีกว่า และพวกเขาก็เดินไปที่ห้องของเธอประตูปิดเบาๆข้างหลังพวกเขา ในขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นบนถนนคุณสมชายและคุณสมหญิงขับรถไปได้เพียงประมาณสิบห้านาทีเมื่อคุณสมหญิงอุทานขึ้นกระเป๋าสตางค์ของฉันเธอร้องขึ้นฉันลืมมันไว้ในบ้านบัตรประชาชนเงินทุกอย่างอยู่ข้างในคุณสมชายลดความเร็วลงและกลับรถทันทีเราไปไม่ได้ไกลหากไม่มีมันไม่ใช้เวลานานเขาเหยียบคันเร่งและรีบกลับไปที่บ้านพวกเขาหัวเราะเบาๆเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่ามันเป็นแค่ความล่าช้าเล็กน้อยในวันของพวกเขา กลับมาที่บ้านทุกอย่างเงียบอีกครั้งแต่มันไม่ใช่ความเงียบที่สงบมันเป็นความเงียบที่หนักหน่วงเหมือนอากาศก่อนพายุเมื่อรถหยุดที่ประตูคุณสมชายบีบแตรพี่หมายเขาเรียกมาเปิดประตูหน่อยคุณสมหญิงร่วมด้วยพี่หมายเราอยู่นี่เปิดประตูสิ แต่ไม่มีใครตอบทำไมเธอไม่ตอบคุณสมหญิงถามคิ้วขมวดเธอเพิ่งอยู่ข้างในคุณสมชายบีบแตรอีกครั้งนานกว่าครั้งนี้ยังคงไม่มีอะไรบ้านดูเงียบเงียบเกินไปคุณสมชายลงจากรถเดินไปที่ประตูและเขย่ามันแปลกเขาพึมพำเขามองไปรอบๆแล้วสังเกตเห็นช่องเล็กๆที่สามารถเปิดประตูจากข้างนอกได้ถ้าคุณรู้วิธีเขาเอื้อมมือผ่านไปคลำหาสลักและเปิดมันประตูเปิดออกอย่างช้าๆส่งเสียงแหบ คุณสมชายและคุณสมหญิงเดินเข้าไปข้างในด้วยความสับสนบางทีเธออาจจะไม่ได้ยินเราคุณสมหญิงพูดพร้อมมองไปรอบๆเธอไม่หูหนวกคุณสมชายตอบและไม่ใช่ว่าทีวีเปิดอยู่บางอย่างรู้สึกแปลกๆพวกเขาเดินไปที่ประตูหน้าซึ่งไม่ได้ล็อกเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปอากาศรู้สึกต่างอบอุ่นและปิดมิดราวกับหน้าต่างทั้งหมดถูกปิดห้องนั่งเล่นว่างเปล่าแท็บเล็ตของน้องกิจวางอยู่บนโซฟาหน้าจอมืดเก้าอี้ตัวหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ครัวพร้อมแล็ปท็อปที่ปิดอยู่ คุณสมชายมองไปรอบๆอย่างช้าๆน้องกิจเขาเรียกอยู่ไหนไม่มีคำตอบพี่หมายคุณสมหญิงเรียกยังคงเงียบดวงตาของคุณสมชายเหลือบเขาเดินตามทางเดินอย่างช้าๆคุณสมหญิงตามไปหัวใจเธอเริ่มเต้นเร็วขึ้น จากห้องหนึ่งที่ปลายทางเดินพวกเขาได้ยินเสียงเบาๆเสียงกระซิบเสียงเสื้อผ้าเสียดสีประตูปิดครึ่งหนึ่งคุณสมชายเดินไปที่นั่นอย่างระมัดระวังเขาผลักประตูอย่างเบาๆสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทั้งคู่แข็งทื่อ ลูกชายของพวกเขาอยู่บนเตียงห่อผ้าห่มพี่หมายนั่งข้างๆเขาผมของเธอรุ่งรังเล็กน้อยและใบหน้าแดงก่ำเธอเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจดวงตาเบิกกว้างน้องกิจดูประหลาดใจเช่นกันเกือบจะแข็งทื่อคุณสมหญิงอุทานและถอยหลังหนึ่งก้าวมือหนึ่งบนอกคุณสมชายยืนนิ่งใบหน้าตึงกำปั้นค่อยๆกำแน่นข้างลำตัว เกิดเกิดอะไรขึ้นที่นี่เขาพูดด้วยเสียงต่ำและสั่นพี่ไม่อ้าปากแต่ไม่มีคำพูดออกมาเธอดูเหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน น้องกิจคุณสมหญิงพูดด้วยเสียงสั่นเธอทำอะไรอยู่ในนี้น้องกิจมองลงอับอายไม่แน่ใจริมฝีปากของเขาขยับแต่ไม่มีอะไรออกมา ถ้าดวงตาของคุณเบิกกว้างเหมือนคุณสมชายและคุณสมหญิงให้กดไลค์สมัครสมาชิกและกดระฆังเรายังอยู่แค่ครึ่งทางและมันกำลังลึกลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณจะทำอย่างไรหากอยู่ในสถานการณ์นี้และอย่าเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเองแชร์ให้คนที่ต้องเห็นการพลิกผันนี้เอาล่ะมาต่อกันเถอะ คุณสมชายก้าวเล็กๆเข้าไปในห้องปากยังอ้าค้างอยู่เขามองลูกชายคนเดียวของเขาจากนั้นมองพี่ไม้แล้วกลับมาที่ลูกชายอีกครั้งกำปั้นของเขาค่อยๆคลายและกำแน่นอีกครั้งใบหน้าของเขาแดงเป็นไฟไม่ใช่จากแสงแดดแต่จากสิ่งที่ร้อนกว่านั้นความโกรธคุณสมหญิงยังคงอยู่ที่ประตูแข็งทื่อขณะที่น้ำตาไหลลงแก้มริมฝีปากของเธอสั่น เธออยากพูดแต่เสียงของเธอหายไปหมด พี่หมายในที่สุดก็ลุกขึ้นจากเตียงมือของเธอสั่นเขาอ่อนเธออ้าปากเพื่ออธิบายแต่ไม่มีคำพูดออกมาดวงตาของเธอวิ่งไปรอบๆห้องเหมือนนกที่ติดกับน้องกิจยังคงดึงผ้าห่มรอบตัวแน่นเขาไม่ได้มองใครเลยหัวก้มลงดวงตาจ้องพื้นราวกับเขาหวังว่าตัวเองจะจมลงไปได้ เธอ เธอเหมือนน้องสาวของเราคุณสมชายพูดเบาๆแต่ความเจ็บปวดในเสียงของเขาดังกว่าการตะโกนใดๆพี่ไม่สูดจมูกและก้าวไปข้างหน้าฉันฉันไม่ได้ตั้งใจให้สิ่งนี้เกิดขึ้นขอให้ฉันอธิบายได้ไหม อธิบายอะไรคุณสมหญิงตะโกนทันทีเสียงของเธอแตกเหมือนฟ้าร้องอธิบายว่าเธอนั่งในบ้านฉันกินอาหารฉันยิ้มหน้าฉันและทำแบบนี้ลับหลังฉันกับลูกชายฉัน พี่ไม่ปิดปากและเริ่มร้องไห้มันเป็นความผิดพลาดฉันสาบานว่าเป็นความผิดพลาด น้องกิจในที่สุดก็เงยหน้าขึ้นดวงตาแดงและสับสนแม่ครับพ่อครับผมขอโทษผมไม่รู้ผมไม่ได้ตั้งใจ หุบปากคุณสมชายตะโกนห้องเงียบอีกครั้งเสียงของเขาสะท้อนและกระทบทุกผนังน้องกิจหยุดพูดทันที คุณสมหญิงเอนกับวงกบประตูเข่าของเธอก็อ่อนลงเช่นกันเธอเช็ดหน้าด้วยชายชุดเราไว้ใจเธอสาวไหมเธอพูดด้วยเสียงเบาอีกครั้งแต่สั่นเธอเหมือนครอบครัวเธอไม่ใช่แค่คนช่วยของเรา เธอเป็นน้องสาวของเรา พี่หมายพยายามเดินเข้าหาเธอแต่คุณสมชายยกมือขึ้น และหยุดเธออย่าเขาพูดอย่างคมอย่าเดินอีกก้าว ทันใดนั้นเสียงเคาะดังๆก็มาจากประตูหน้าทุกคนหยุดใครกันคุณสมชายพึมพำไม่มีใครขยับเสียงเคาะมาอีกครั้งดังกว่าครั้งนี้แล้วเสียงตะโกนจากข้างนอกคุณสมชายคุณสมชายอยู่บ้านไหมเป็นเพื่อนบ้านคุณสมปองเขาตะโกนอย่างเร่งด่วน คุณสมชายหันและพุ่งออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรคุณสมหญิงลังเลมองลูกชายและพี่ใหม่ครั้งสุดท้ายแล้วตามเขาไป ที่ประตูคุณสมชายเปิดครึ่งหนึ่งคุณสมปองดูเหงื่อแตกและหายใจแรงถังน้ำของคุณรั่วแรงมากเขาพูดมันไหลออกมาเต็มไปในบริเวณของฉันมาดูสิ คุณสมชายไม่ตอบเขาแค่จ้องเขาสักวินาทีแล้วหันกลับเดินเข้าไปในบริเวณบ้านโดยไม่พูดอะไรคุณสมปองกระพริบตาด้วยความสับสนและค่อยๆเดินจากไป กลับในบ้านพี่ใหม่ตอนนี้นั่งบนพื้นร้องไห้ใส่มือน้องกิจนั่งที่ขอบเตียงยังคงห่อผ้าห่มยังคงเงียบคุณสมหญิงเข้ามาก่อนเธอไม่พูด เธอเดินตรงไปที่ตู้และเริ่มเก็บของของพี่ใหม่ทีละชิ้นเธอโยนเสื้อผ้าของเธอลงในกระเป๋า พี่ใหม่เงยหน้าขึ้นด้วยความตื่นตระหนกได้โปรดได้โปรดอย่าไล่ฉันออกแบบนี้ฉันไม่มีที่ไป เธอควรคิดเรื่องนั้นก่อนที่จะเข้าเตียงกับเด็กคุณสมหญิงพูดด้วยเสียงคมเหมือนใบมีด คุณสมชายเข้ามาต่อไปถือโทรศัพท์เขาไม่ได้มองสาวไม้หรือน้องกิจฉันกำลังโทรหาพี่ชายเธอ เขาจะมารับเธอ จากนี้ไปเธอไม่เป็นที่ต้อนรับในบ้านนี้ พี่ใหม่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วได้โปรดได้โปรดคุณสมชายอย่าโทรหาเขาฉันจะไปเอง ฉันจะไปตอนนี้แค่ให้ฉันออกไป เธอมีเวลาสิบนาทีเขาพูดโดยไม่ได้มองเธอด้วยซ้ำสาวไมรีบไปที่กระเป๋าและซิปอย่างรวดเร็วเธอเช็ดตาหยิบมันขึ้น และด้วยการมองน้องกิจครั้งสุดท้ายวิ่งออกจากห้อง บ้านรู้สึกเงียบลงทันทีแม้แต่อากาศก็รู้สึกหนักเหมือนมันกำลังดิ้นรนที่จะเคลื่อนไหวน้องกิจมองพ่อแม่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความผิดและความอับอายผมมีปัญหาไหมครับเขากระซิบ คุณสมชายไม่ตอบเขานั่งลงอย่างช้าๆบนเก้าอี้ และจ้องผนังคุณสมหญิงเดินไปหาลูกชายและนั่งข้างๆเขาเธอไม่มีปัญหาเธอพูดเบาๆแต่เธอได้เปลี่ยนบางอย่างในบ้านนี้ น้องกิจเริ่มร้องไห้น้ำตาเงียบๆไหลลงใบหน้าของเขา เป็นเวลาหลายชั่วโมงที่บ้านยังคงเงียบกระเป๋าของพี่ไมวางอยู่ที่ประตูตรงที่เธอทิ้งไว้ก่อนเดินจากไปรองเท้าแต่ของเธอยังอยู่ข้างประตูแล็ปท็อปนั่งบนเก้าอี้ใกล้ครัวยังปิดอยู่ เย็นวันนั้นเพื่อนบ้านเริ่มถามคำถามเสียงกระซิบแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดแต่พวกเขาทั้งหมดเห็นสาวไม้ออกไปด้วยตาแดงและไม่มีคำพูดพวกเขาเห็นคุณสมชายเดินไปรอบๆบริเวณบ้านด้วยกำปั้นแน่น และหน้าเหมือนหินพวกเขาเห็นคุณสมหญิงกวาดบริเวณบ้านในความเงียบอยู่เป็นครั้งคราวเพื่อเช็ดตา คุณสมชายไม่ได้ไปทำงานวันถัดไปเขาอยู่บ้านนั่งที่ระเบียงและจ้องมองอะไรเลยคุณสมหญิงก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันน้องกิจอยู่ในห้องของเขา วันผ่านไปพี่หมายไม่กลับมาหมายเลขของเธอโทรไม่ติดบางคนบอกว่าเธอกลับไปที่หมู่บ้านของแม่คนอื่นบอกว่าเธอออกจากเมืองโดยสิ้นเชิง คุณสมชายในที่สุดก็พูดกับน้องกิจเย็นวันหนึ่งเขานั่งข้างๆเขาและถามเธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไร เธอเข้าใจไหมน้องกิจพยักหน้าอย่างช้าๆยังคงกลัวที่จะพูดเธอยังเด็กคุณสมชายต่อแต่ไม่เด็กเกินไปที่จะเรียนรู้โลกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ความผิดพลาดครั้งหนึ่งสามารถเผาทั้งบ้านได้ น้องกิจพยักหน้าอีกครั้งเขากระซิบผมคิดถึงพี่ใหม่คุณสมชายถอนหายใจลึกๆและลุกขึ้นไปนอนเธอพรุ่งนี้เธอจะเริ่มใช้เวลากับพ่อที่โรงงานเธอจะไม่นั่งในบ้านนี้ทั้งวันอีกแล้ว น้องกิจดูประหลาดใจโรงงานครับใช่คุณสมชายกล่าวถึงเวลาแล้วที่เธอจะเริ่มเรียนรู้ว่าการเป็นผู้ชายหมายความว่าอะไร เมื่อเขาเดินออกไปน้องกิจนอนลงบนเตียงผ้าห่มยังคงมีกลิ่นน้ำหอมของพี่ใหม่เขาดึงมันเข้าใกล้หน้าและจ้องมองเพดานบ้านเงียบอีกครั้งแต่มันเป็นความเงียบหมายความเงียบที่มาหลังจากบางอย่างแตกและมันยังไกลจากจบ ในวันต่อๆมาคุณสมชายและคุณสมหญิงไปพบที่ปรึกษาที่คลินิกหมู่บ้านพวกเขาขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีสนับสนุนอารมณ์ของน้องกิจวิธีช่วยเขาสร้างความไว้วางใจและวิธีตัดสินใจที่ดีกว่าเมื่อเลือกคนที่จะให้เข้ามาในบ้าน พวกเขาเรียนรู้สิ่งสำคัญมากแค่เพราะใครบางคนยิ้มหรือเป็นประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนที่เหมาะสมในการดูแลลูกของคุณ จากวันนั้นเป็นต้นไปพวกเขาสัญญาว่าจะไม่ปละล่อยให้น้องกิจอยู่คนเดียวกับใครโดยไม่มีความไว้วางใจเต็มที่และการแนะนำที่เหมาะสมพวกเขายังตัดสินใจว่าผู้ช่วยใดๆที่เข้ามาในบ้านจะต้องผ่านการสัมภาษณ์ร่วมกันตรวจสอบประวัติและสอนกฎและค่านิยมของครอบครัวอย่างชัดเจน คุณสมชายบอกพ่อแม่คนอื่นๆที่โรงงานเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้แชร์รายละเอียดแต่เขาเตือนพวกเขาเราไม่สามารถยุ่งเกินไปที่จะไม่เห็นว่าเราทิ้งลูกๆไว้กับใครไม่มีผู้ช่วยญาติหรือแขกที่มาเยือนควรอยู่เหนือขอบเขต มันกลายเป็นข้อความเงียบๆที่แพร่กระจายในบ้านคลองสายผู้คนเริ่มระมัดระวังมากขึ้นตื่นตัวมากขึ้น น้องกิจก็เริ่มเปลี่ยนเขาช่วยงานที่โรงงานมากขึ้น เขาได้เพื่อนใหม่ในย่านเขาแม้แต่เริ่มอ่านหนังสือนิทานที่แม่นำมาจากตลาด ในที่สุดบทเรียนที่แท้จริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนั้นไม่ใช่เรื่องการตำหนิมันเป็นเรื่องการเรียนรู้การฟังการปกป้องพ่อแม่ต้องจำไว้เสมอว่าความปลอดภัยของเด็กเริ่มต้นที่บ้านมันเริ่มต้นด้วยความรักด้วยการอยู่ด้วยด้วยการถามคำถามที่ถูกต้องและใส่ใจอย่างใกล้ชิด ผู้ช่วยควรเลือกอย่างชาญฉลาดด้วยการตรวจสอบและความซื่อสัตย์ไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มสมควรได้รับกุญแจของคุณ เด็กๆก็ต้องเข้าใจว่าเสียงของพวกเขามีความสำคัญพวกเขาต้องรู้สึกปลอดภัยที่จะพูดจะถามและจะปฏิเสธเมื่อบางอย่างไม่รู้สึกถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดทุกบ้านต้องมีกฎไม่ใช่แค่กฎเรื่องงานบ้าน และเวลานอนแต่กฎเรื่องความเคารพความเป็นส่วนตัวและความจริง เมื่อดวงอาทิตย์ตกดินหลังหลังคาฝุ่นของบ้านคลองสายครอบครัวของคุณสมชายนั่งด้วยกันที่ระเบียงน้องกิจเอนกับไหลพ่ออากาศเงียบอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นความเงียบที่สงบและคราวนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่จริงๆโปรดผู้ชมของผมให้เราทำให้เรื่องราวแบบนี้ไปไกลแต่ไลค์กดสมัครสมาชิกพูดอะไรที่มีความหมายในคอมเมนต์และแชร์สิ่งนี้ให้กับคนรอบข้างคุณขอบคุณมากครับ